สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฟ้าใสไรเดอร์ครับ ก่อนชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปด้วยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาพบกับเจ้า NSR นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ RR นะครับ หรือว่า อาร์ ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถบ้านๆนะครับ สภาพใหม่จริงๆนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นภาพกันนะครับ นี่วันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ในยามช่วงเทศกาลวันสงกรานต์แบบนี้นะครับ ใครอยู่บ้านก็ชมคลิปไปแล้วกันนะครับ ดูความสวยงามของเจ้า NSR คันนี้กันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี สองจังหวะนะครับ รถบ้านๆเลยต้องบอกว่ารถบ้านๆนะครับ เจ้าของก็ ต้องบอกว่าเป็นรถคนแก่แล้วกันนะครับ ซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถมือเดียวจริงๆนะครับ ดูจากสภาพแล้วนะครับ สภาพก็สวยงามใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ดูจากตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมซูมเอาให้ดูนะครับ ไล่จากข้างหน้าก่อนละกัน อ่า ดิสเบรกนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ยังไม่ได้มีการเก็บสีเก็บอะไรให้นะครับ ก็ ก็อยู่เพิ่งได้มานะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกัน แฟริ่งต้องบอกว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับ ตัวแฟริ่งนะครับ สมบูรณ์จริงๆ สวยงามไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับ นี่ให้ดูกันนะครับ แฟริ่งหน้านะครับ นี่นะครับ จะมีนิดนึงนะครับ บุบวงเฟรมตรงนี้นิดนึงนะครับ เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ เป็นรอยบุ๋มนิดนึงนะครับ น่าจะโดนค้อนทุบนะครับ อ่ะ มาดูส่วนท้ายกันนะครับ ท่อ อ่ะ ดูท่อก่อน ท่อก็สวยงามครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ เพียงแต่ไม่เงาเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเจอน้ำยาผมเงาแน่นอนนะครับ นี่ดิสเบรกหลังนะครับ ก็สวยงามเช่นเดียวกัน สวิงอาร์มหลังก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ อ่า มาดูส่วนท้ายกันนิดนึงนะครับ ส่วนท้ายกันก็สติกเกอร์ลายเดิมอาจจะมีรอยถลอกปอกเปิกนะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสติกเกอร์เดิมนะครับ นี่ ให้ดูกันรวมๆนะครับ กับเจ้า NSR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ที่ทุกท่านได้ เรียกกันนะครับ นี่สวยไม่สวยนะครับ ดูเอาแล้วกันนะครับ เอ่อ ต้องบอกว่า คันนี้นะครับ ยางเนี่ยจะไม่ใช่เป็นยาง เอ่อ ยางเรเดียนนะครับ จะเป็นยางแบบมียางในนะครับ พอดี เอ่อ เห็นบอกเจ้าของเดิมบอกว่าราคามันแพง ผมก็เลยไปใส่ยางธรรมดานะครับ แล้วก็ ใส่ยางในมานะครับ ก็ไม่เป็นไร มันก็ใส่ได้ทั้งสองยางนะครับ ทั้งยาง แบบเรเดียนนะครับ นะครับ หรือแบบยางไม่มียางในนั่นเองนะครับ นะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นะ เดี๋ยวไปอยากสวยก็ต้องไปใส่ให้มันล้อโตขึ้นมากว่านี้หน่อย นะครับ นี่ นะ มาดูด้านบนถังน้ำมันนะครับ เงาวับจับใจนะครับ สวยงาม แผงคอแผงไม้นะครับ สวยงามเช่นเดียวกันนะครับนี่ นี่ครับดูได้เลยไม่มีสนิมไม่มีอะไรแต่ก็มีคราบสกปรกเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับชุดใหม่นะครับ ยังใช้งานได้นะครับ กระจกมองข้าง สวยงาม นี่นะครับ ตรงไหนอีกอ่ะถังน้ำมัน ถังน้ำมันนะครับอันนี้ฝาถังนะครับถังน้ำมันเปิดดูแล้วนะ ผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าไม่มีสนิมนะครับหรืออาจจะมีนิดนึงนี่นี่นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เนี่ยนะครับข้างในเห็นไหมเห็นก้นถังไหมครับนี่ให้ดูกันขนาดนี้เลย นะ ถังน้ำมันนะครับ โอเค ดูตรงไหนอีกอยากดูตรงไหนอีก บั้นท้ายนะครับ ดูท้ายแล้วกันนะ ท้ายนะครับก็มีรอย ตรงนี้นะครับตามสภาพการใช้งานนะครับก็มีรอย รอยแตกตรงนี้นะครับซ่อมได้นะครับไม่ยาก นะมาดูฝั่งนี้กันนะครับ พอดีฝั่งนี้มุมอาจจะแคบนิดนึงเนี่ยให้ดูโดยรวมฝั่งนี้แล้วกันนะครับสวยไม่แพ้ฝั่งนู้นนะครับสวยเหมือนกัน นะครับนี่ให้ดูชัดๆเลย นะครับกับ NSR หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ อาร์ ดับเบิลยู นะครับตัวนี้นะครับ นะ นี่ อ่าอันนี้ก็เป็นสเตอร์หลังนะครับ อาจจะเล็กไปนิดนึงนะผมว่าจริงๆน่าจะต้องใหญ่กว่านี้ อันนี้น่าจะสักประมาณ สามสี่ มั้ง ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อ่านี่นะครับให้ดูความสวยงามแล้วกันนะครับฝั่งนี้นะ สติกเกอร์ยังสดอยู่เลยนะยังสดต้องบอกว่าเป็นสติกเกอร์เดิมแล้วกันนะครับเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับก็จะมีรอยแตกส่วนใหญ่ก็จะแตกพวกนี้แหละครับแต่ว่าถามว่าเวลาเอาไปซ่อมสีถ้าสมมติถ้าจะไปทำสีเอาไปปั้นให้มันสวยก็เอาไปซ่อมได้นะครับไม่ยากมันไม่ได้แตกหักทั้งชิ้นนะครับก็จะเป็นรอยร้าวรอยอัดเวลาอัด อัดแรงๆนะครับ นะ ส่วนด้านในก็โช้คก็มีสนิมขึ้นนะครับ มีสนิมขึ้นโช้คด้านในแต่ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ นะครับเฟรมก็ ยังไม่ได้เก็บสีนะครับเดิมๆนะครับต้องบอกว่าเป็นรถเดิมๆ พักเท้านะครับ นี่แม็กหน้าก็ยังสวยเป็นแม็กสามก้านนะครับรุ่นนี้นะครับ NSR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ดับเบิลยู นะครับแต่ถ้าเป็น อาร์ อาร์ นี่จะเป็น เอ่อห้าแฉกไหมห้าหรือหกแฉกนี่แหละนะครับมันก็สวยกันคนละแบบนะครับสามก้าน กับห้าก้านนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันหน่อย ฝั่งนี้อาจจะมืดนะครับเดี๋ยวผมขอไปทางนู้น จะแคบนิดนึง ขอขยับรถหน่อย โอเค นะครับอ่าอันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่นะครับ นี่ นะยังไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชิวใหม่นะครับชิวอันนี้เป็นชิวดำนะครับชิวพ่นสี สั่งชิวอยู่มาวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชิวใสนะครับรับรองสวยแน่นอน นะครับอ่าดูฝั่งนี้กัน นี่เป็นไงล่ะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับยังไม่มีเจ้าของ นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ง่ายๆครับเอ่อท่านใดสนใจก็ สั่งวางมัดจำก่อนนะครับส่วนราคาเดี๋ยวผม เปิดอีกทีนึงนะครับรับรองอยู่ประมาณสองต้นๆนะครับประมาณสองต้นๆแล้วกันนะครับ เอาไม่แพงนะครับสองต้นๆนะครับแจ้งไว้เลยนะครับ นะท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงสตาร์ทกันนะ เดี๋ยวฟังเสียงสตาร์ทกันหน่อย แจจะบิดยากนิดนึง นี่นะครับเก็บทาง โอเค สตาร์ทนะครับ ให้ดูวาล์วนะครับการทำงานของตัววาล์วนะครับ เครื่องเงียบมากต้องบอกว่าเครื่องเงียบมากๆนะ ฟังเอาแล้วกัน อ่ะ อุดท่อเสียดับซะงั้นอ่ะ ก็ เครื่องก็ค่อนข้างเงียบนะครับเดี๋ยวผมขอสตาร์ทอีกรอบนึงนะ เครื่องเงียบจริงๆต้องเร่งไว้นิดนึง เสน่ห์ของสองเสน่ห์ของสองจังหวะก็คือกลิ่นควันนี่แหละครับ เนี่ย รถมันไม่ค่อยได้ขี่ควันมันจะเยอะนะครับยังไงต้องไปล้างคาบูล้างเครื่องนะครับถ้าอยากจะให้มัน โล่งๆ อ่าเนี่ยแหละครับ ครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ กับเจ้า NSR หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ อาร์ ดับเบิลยู คันนี้นะครับ อ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ แต่ว่าคันนี้ รู้สึกว่ามีพี่คนหนึ่ง นะครับ จะเล็งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ ก็เผื่อพลาดแล้วกันนะครับ เผื่อพลาด เผื่อท่านใดที่แบบสนใจนะครับ ก็ ติดตามผมอยู่นะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่เข้ามาติดตามรับชมกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิป หรือหารถสวยๆมาให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับ นี่นะครับ โอเค ยังไงก็ เดี๋ยวนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันในเรื่องของการรีวิวนะครับ ตอนขี่แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นการจอดนิ่งๆก่อน นะครับ มันไม่มีใครถ่ายวิดีโอให้นะครับ โอเค ก็ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจาก โควิดแล้วกันนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะครับ คนที่เข้ามาติดตามรับชม กดติดตามกดแชร์ก็เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ โอเค ก็คลิปนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เร็วๆนี้นะครับ NSR Pro Arm จะมาแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ติดตามด้วย กดกระดิ่งกิ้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 งนะครับ จะได้ไม่พลาดการเอ่อ ไม่พลาดการติดต่อนะครับ มีอะไรอัปเดตใหม่ๆ จะได้รับทราบกันนะครับ ก็คลิปหน้านะครับ อาจจะมี Pro Arm นะครับ คิดว่ามีแน่นอนนะครับ Pro Arm เข้ามาแน่นอนนะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับ สวัสดีครับ